แหละครับ ขั้นตอนการเฮ็ดส้มปลาน้อยเนาะ
ตัวงาม
แต่ว่ามื้อนี้จักปลาน้อยหรือปลาใหญ่ดอก
มันล้างจนขาวใสเลยเด้อค่ะพี่น้อง ปลาตัวงาม
ครับ ล้างดีๆ เพราะว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญเนาะครับ ปัจจัยหลักเลยล่ะที่การเฮ็ดปลาร้าปลาส้มเนี่ย ปลาร้าคือกันเด้ครับ ต้องล้างให้สะอาดครับ ก็สิไอ้นั่น
นิ่มๆ
ปลาสร้อยน้อย ปลาขาวมน ปลาขาวนา
มีหลายปลาขาวเลยค่ะ
มีหลายชนิด พอยกสะดุ้งขึ้นมาเนาะพี่น้อง จักสิถืกปลาหยังแน่ล่ะ
ค่ะ มันบ่แม่นปลาขาวอย่างเดียว
ครับ โอ้ย แขนอันตันครับ เวลาคั้นให้คั้นแข็งๆ จังซี่เด้พี่น้อง ให้แข็งอันตันเลย คั้นประมาณ 15 นาที แล้วก็จังใส่ปุกถิ่มไว้เนาะพี่น้อง จักประมาณ 3 มื้อเนาะจังมาแปลง
จ้ะ 3 มื้อเขาจะมาแปลง
เดี๋ยวเบิ่งอากาศก่อนเด้อ อากาศช่วงนี้มันหนาว มันเย็นเนาะ คันบ่ 3 ก็ 4 เดี๋ยวเปิดลองซิมเบิ่งก่อนเด้อ จังแปลงว่าคันหาเพิ่นออกรสส้มแน่ เฮาจังแปลง
3 มื้อเฮาส่งมาซิมเบิ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีช่องพ่อใหญ่งอยโพนชาแนลสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มา มื้อนี้ก็ได้ปลาน้อยมาเด้มื้อนี้ ได้ปลาขาวนา ได้ปลาขาวน้อยล่ะพี่น้อง นี่นะ ว่าสิเอามาเฮ็ดส้มปลาน้อย ส้มปลาจ่อมครับ งวดที่แล้วได้ปลาบักแปบมาเฮ็ดก็แซ่บอยู่ งวดนี้ได้ปลาขาวนามาพี่น้อง ตัวน้อยๆ นี่ล่ะ ตัวส่ำอีก้อยล่ะ นี่ให้แม่บักหำตัดหัวคั่วใส่อยู่พี่น้อง เนี่ย ครับ เอา สวัสดีครับแม่บักหำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ
งวดก่อนแซ่บ งวดนี้ติดใจติเนาะ
เห็น <laughs> แซ่บแล้วเพิ่นมันนี่ดี วันนี้ก็เลยได้ปลาน้อยมาอีก
ครับ เอา บัดนี้สิให้แม่บักหำตัดหัวคั่วใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จังมาเบิ่งตอนเฮ็ดอีกทีหนึ่งบาดนี่ มื้อนี้รู้สึกว่าสิได้ไซส์ใหญ่แน่เด้ ก็บ่ใหญ่ปานใดดอกว่า ส่ำอีก้อยนี่ล่ะ ปลาขาวน้อยบ้านเฮาพี่น้อง ความงาม
นี่ล่ะ
ครับ โอ้ คั้นน้ำที่ใดล่ะแม่หำ
น้ำที่สี่แล้วค่ะ
อันนี้น้ำที่สี่เด้อพี่น้อง คั้นดีๆ เด้อ คั้น อันนี้ถึงเฮาผ่าตัดหัว ตัดหัวคั่วใส่ออก บัดทีนี้ก็มาคั้น คั้นน้ำนะครับ คั้นแล้วก็ยังเอาน้ำล้าง คั้นแล้วเอาน้ำล้างนะครับ น้ำที่สี่ บัดน้ำต่อไปสิคั้นเกลือเด้อพี่น้อง สิคั้นเกลือ สิเอาเกลือคั้นแล้วก็พอครับ เพราะว่านี่ก็สาม นี่สี่น้ำแล้ว
สี่น้ำแล้วค่ะ
ครับ
ใส่
คั้นจนกว่าเพิ่นสิใสพุ้นล่ะพี่น้อง คั้นอีกจักน้ำหนึ่งก็ได้แล้ว อ่ะ เอาน้ำที่ห้าพี่น้อง บัดนี้ใส่เกลือ
เฮาสิคั้นเกลือ
ครับ คั้นเกลือจักหน่อยเด้อ เอา พอละแม่หำ นวด นวด นวดเกลือครับ ให้คราบคาว คราบเลือด คราบมัน คราบหยังเพิ่นออกให้หมดเด้อพี่น้อง ครับ เฮ็ดส้มปลาน้อยจั่งหอม คันถ้าเฮาล้างบ่ดีนี่มีโอกาสเน่าสูงนะครับ กับกลิ่นเพิ่นสิบ่ค่อยดี กลิ่นเพิ่นสิเพี้ยนเนาะ
สีขาว
แม่น เพิ่นสิคาว แล้วครับ คั้นน้ำนี่แล้วก็ล้างน้ำสะอาดอีกเที่ยวหนึ่งก็เป็นเที่ยวที่หกก็พอแล้วครับ บัดนี้จึงสิไปแช่น้ำเข้ามาเด้อพี่น้อง เอา
เป็นขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไป โอ้ย จนกล้ามขึ้นแมวครับเนาะ ทั้งคั้นทั้งจ่มให้ข่อยเด้นี่ แม่นแล้วผู้ถือกล้องก็สำบายแล้วพะนั้นแล้วว่า
ผู้คั่นนี่แหละ
ผู้คั่นดีกล้ามขึ้นแล้วว่าติ เอา น้ำนี่ก็ล้างอีกน้ำหนึ่ง แล้วก็ไปแช่น้ำข้าวมา น้ำข้าวมาบ่แช่โดนเด้อพี่น้อง ประมาณจัก 5 นาทีพอเด้อ
จ้ะ
5 นาที 10 นาทีละ ผู้อยากแช่โดนก็แช่ แต่ว่าคันแช่โดนมันส้มอีหลีเด้ มันสิส้มคือส้มผักนี่เด้ คันแช่น้ำข้าวมาโดน อิหยังกะละมังคือแล่นไปแล่นมาเด้อล่ะแม่หำ เปิดตูดกล้องนำบ่ทันเด้นี่ เอาพี่น้องให้แม่หำคั่นซะก่อน นี่แหละพี่น้อง ล้างให้สะอาดใสๆ แบบนี้แหละครับ ล้างน้ำจนว่าใสพุ้นล่ะพี่น้อง เนี่ย ให้ปลาเพิ่นตัวใสๆ จังซี่ล่ะ
คั่นไป
พี่เบาๆ เนี่ย พี่เบาๆ เนี่ย เออ
หกน้ำแล้วเนาะ
จะเห็นไว้หลายตาลาย ลายตานี่นะครับ
เห็นปะ
เออ นั่นแหละเนาะ นี่ครับ ล้างออกดีๆ จังซี่ล่ะ บาดนี้ก็
เป็นโตอยู่เด้
เอาน้ำเข้ามาใส่แม่หำ เฮาสิล้างน้ำเข้ามาอยู่เด้ ก็บ่ถือว่าแช่เด้ครับพี่น้อง ถือว่าล้างน้ำเข้ามาซะ แต่ประมาณ 4-5 นาทีแหละเนาะ เอาแค่ท่วมตัวปลาแม่หำ เทไปโลด นั่นละ พอ เอาละครับ น้ำเข้ามาเด้อ เข้ามาเฮา เอาแค่ท่วมตัวปลาเด้อบัด
แช่ไว้จักคราวก่อน
แช่ไว้จักคราว 5 นาทีพอแล้วพี่น้อง มันสิส้มโพด โอเคครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกขั้นตอนต่อไป เอาครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาแช่น้ำเข้ามาหรือว่าน้ำซาวเข้าแล้วเนาะ ครับ 5 นาที
5 นาที
ก็บ่เชิงว่าแช่ดอกครับ ตั้งใจล้าง
นี่ค่ะ
ครับ เอากรอบขึ้นมามึงด้วยแม่ครับ
นี่ค่ะ
เนี่ย ตัวเพิ่นก็สิใสๆ แดงๆ นี่แหละพี่น้อง
ใสเนื้อแดงๆ เลยค่ะ
ครับ นี่แหละครับ
ท้อง
ถืกน้ำเข้ามาเพิ่นก็ใสๆ นะครับ อ่ะ บัดนี้สิล้างอีกน้ำหนึ่งเด้อพี่น้อง สิล้างน้ำเข้ามาอีกน้ำหนึ่ง เอาซาวแม่หำ ปั้นออก โอ้ ใส่แรงงานคักแท้เนาะมื้อนี้ ใครดอกมื้ออื่นหยุด
ครับ ฮอด เฮ็ดก็สิแล้วก็จนค่ำแล้วนะคะ
งวดที่แล้วก็เฮาก็เฮ็ดกะแซ่บเด้เนาะ แซ่บ แบ่งพี่แบ่งน้องเฮาไปกินนำก็มีเด้พี่น้อง
แม่นค่ะ
ครับ ก็งวดนี้ก็สิ งวดนี้เฮ็ดหลายกว่าเก่า งวดที่แล้วเฮ็ดโลหนึ่งบ่พอกันกิน <laughs> งวดนี้เฮ็ด 2 โล 5
นี่ได้ปลามา 2 โลครึ่ง
ครับ 2 โลครึ่งเด้องวดนี้ ตัวงาม เอา บัดนี้ล้างน้ำเข้ามาเด้พี่น้อง นี่แหละ ให้น้ำใสๆ จังซี่ล่ะ บัดนี้ก็สิเอาไปเฮ็ดขั้นตอนการเฮ็ดส้มปลาน้อยเด้พี่น้อง บัดนี้เนี่ย ครับ ล้างดีๆ เด้อ ล้างแบบนี้แหละครับ ล้างให้ใสๆ เลย แม่นบ่แม่หำ
ค่ะ คั้นน้ำออกดีๆ ค่ะ
ครับ นี่แหละ อันนี้ล้างน้ำเข้ามาเด้ครับ ย้านเพิ่นส้มแฮงนะ ก็เลยคั้นออกน้ำหนึ่ง คั้นออกน้ำหนึ่งเนาะ ไป ให้แม่หำล้างก่อน นี่แหละครับ น้ำสุดท้ายปั้นน้ำออกดีๆ เด้อพี่น้อง บีบออกเลยครับ บีบออกเลย นวดออกเลย บีบออกเลย ครับ บีบออกดีๆ ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำเด้อพี่น้อง ครับ เพิ่นจั่งหอม นี่แหละครับ บีบน้ำออกดีๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เป็นปั้นๆๆๆ โลด ไป บัดนี้
แห้งแล้วเราก็
นี่แหละพี่น้อง หลังจากที่เรานวดปลา คั่นปลาออก อู้ย มึงแน่ดอก คั่นออกอย่างดี จนบ่มีคราบมันคราบคาวเด้พี่น้อง บัดนี้ อันนี้ก็กุ้งเตรียมไว้นี่ ใส่กุ้งนำจักหน่อยเด้อพี่น้อง ครับ น้ำเพิ่นยังแดงดี กุ้งก็บ่ทันตายเลย เต้นดองๆ อยู่ <laughs> นี่
กุ้งเต้น
กุ้งเต้น กุ้งเต้น อันกุ้งนี่ไปดักมาเด้อพี่น้อง แล้วก็นี่แหละครับ กระเทียมเนาะ ข้าวเหนียว แล้วก็เกลือเนาะครับ แล้วก็ผงนัว ผงนัวนี่งวดนี้บ่ใส่หลายเด้อครับ บัดนี้ไปใส่ตอนแปลงเด้อ เที่ยวนี้บอกก่อนว่าบ่ใส่หลาย ครับ นี่แหละ
เริ่ม
นี่แหละปลางามๆ เลยครับ ล้างออกดีๆ จั่งซี้ล่ะ เพิ่นจั่งหอม เพิ่นจั่งแซ่บพี่น้อง เอามาเฮ็ด เบิ่งขั้นตอนต่อไปบัดนี้ ให้แม่หำเฮ็ดให้เบิ่ง จวดๆ แม่หำจวด เอามาพี่น้อง เริ่มขั้นตอนแรกกันเลย คือเกลือบ่แม่หำ
จ้ะ ใส่เกลือ
เดี๋ยวเด้อ
ค่ะ
นี่เกลือครับ แต่ว่าแม่บักหำหนึ่งช้อนโต๊ะลาวเป็นจั่งซี้เด้ แม่นบ่
น้อยก็มีอยู่ดอก
มันบ่แม่นหนึ่งช้อนโต๊ะเด้แม่หำ หนึ่งกุงกีเด้นี่
เอาบอกพี่บอกน้องว่าปลา 2 โลครึ่งเนี่ย เฮาใส่เกลือจักช้อน
ปลา 2 โลครึ่ง เดี๋ยวเด้อ ปลาโลหนึ่ง
โลหนึ่ง
คันแม่นช้อนโต๊ะข่อยใส่ส่ำนี้เด้
โลหนึ่งเฮาใส่ไปสาม
ครับ ข่อยใส่สามช้อนโต๊ะเด้ ครับ แต่ว่าคันแม่บักหำลาวสิตวงจั่งซี้ คันมือแม่บักหำให้ 2 ช้อนโต๊ะเด้อพี่น้อง
<laughs>
แต่ว่าเอามาตรฐานเนาะ เอาไว้กลางๆ เนาะนี่พี่น้องเด้อ
ให้มันพอดี
ครับ คันส่ำนี้เด้อครับ เพราะว่าปลาเนี่ยเฮาล้างน้ำเกลือมาแล้ว
แม่น เฮา
น้ำสุดท้ายเฮาคั่นเกลือมาแล้วครับ
คั่นเกลือแล้ว
เฮาก็สิใส่ปลา 2 โลครึ่งบ่ 2 โล
ปลา 2 โลครึ่ง เฮาก็สิ
2 โลครึ่ง
เฮาก็สิได้ใส่เกลือ
ใส่ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะ
5 ช้อนโต๊ะเนาะ
ครับ นี่เด้อ ค่ะ 1 ช้อนโต๊ะเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ เนี่ย 1 ช้อนโต๊ะ ช้อนแกงเฮานี่ละ 2 ช้อน ครับ ตวงเอาเด้อ ปลา 2 โลครึ่งเด้อพี่น้อง 3 ช้อน นี่เด้อ 4 ช้อน ข่อยนับลงบ่ก่อน
สี่ค่ะ
เออ สี่เนาะ แล้ว เออ
ห้า
เนาะ 5 ช้อนเด้อพี่น้อง
ค่ะ
อ้าว
แถม วันนี้เฮาก็สิใส่เกลือ
เดี๋ยวใส่กระเทียม
ใส่กระเทียมค่ะ
กระเทียมนี่ประมาณ 1 ขีด ขีดนิด
ๆ เนาะ ถ้วย
ครับ ประมาณห้าหัวนี่แหละ อ่ะ ขีด แม่น ห้าหกหัวละ ขีดนิดๆ นะครับ ข้าวกับกระเทียมทอกันพี่น้อง ตวงใส่เลย ตวงใส่พุ่นก็ได้ เออ ตวงใส่พุ่นก็ได้ครับ ครับ ตวงใส่ถ้วยเลย แม่หำตวงมาครับ
กระเทียมถ้วยน้อย เฮาก็สิได้ข้าวถ้วยน้อยหนึ่งเนาะ
ครับ
นี่ค่ะ
ข้าวถ้วยหนึ่งลงไปเลย ข้าวกระเทียมทอกัน อุ้ย คือหลายแท้ล่ะ
ถ้วยน้อยหนึ่งค่ะ
หึ มันหยุมออกอีกหน่อยเนี่ย นิดนึง
พอดีเลย
พอดีบ่ ว่าข่อยตื่นหมด
มันบ่ทันได้ออก
ผงนัวอย่าใส่หลายเด้อ นิดเดียว นิดเดียว
สิกะว่าประมาณ นี่ค่ะ คันช้อนโต๊ะหนึ่ง บ่ถึงครึ่งเดียว
บ่ถึง บ่ถึง ประมาณจักครึ่งช้อนโต๊ะมั้ง เป็นจั่งซี้พี่น้อง ผมสิเว้าเรื่องผงนัวก่อนเด้อ กับปลาร้าปลาแดกปลาส้มเนี่ย เพิ่นสิบ่ค่อยเข้ากันปานใดเด้ เพราะว่าปลาหมู่นี้เพิ่นปลาหมัก บาดเฮาสิมาใส่อีหลีมาใส่ตอนแปลงเด้อพี่น้อง นี่
แปลงเฮาก็ปรุงใหม่อีก
แม่น อันนี้เฮาเฮ็ดพอแซ่บซื่อๆ นี่ใส่ส่ำนี้พอละ
นี่ค่ะ
บาดตอนมาแปลงเฮาจั่งปรุงใหม่อีก ปลาร้าคือกันครับ ปลาร้าแฮ่งหมักโดน ปลาร้าข้ามปีเพิ่นบ่ใส่เด้อครับ เพิ่นบ่ใส่ผงนัว
ใส่เลยค่ะ
เห็นบ่ได้ใส่เลย นี่แหละครับ เนื้อปลาสิแข็งๆ แบบนี้แหละ ให้แม่หำนวดบัดนี้ครับ นี่แหละครับ ขั้นตอนการเฮ็ดส้มปลาน้อยเนาะ
โตงาม
แต่ว่ามื้อนี้จักปลาน้อยหรือปลาใหญ่ดอก
มันล้างจนขาวใสเลยเด้อค่ะพี่น้อง ปลาโตงามงาม
ครับ ล้างดีๆ เพราะว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญเนาะครับ ปัจจัยหลักเลยล่ะที่การเฮ็ดปลาร้าปลาส้มเนี่ย
เพราะว่า
ปลาร้าคือกันเด้ครับ ต้องล้างให้สะอาดครับ
อ่ะ
ก็สิไอ้ส่งไปให้ยายนำเนาะ
จ้ะ
ครับ ส่งไปให้ยาย
จุด
กับผู้เอฟซีหลายคนเพิ่นก็ถามซื้อเนาะ แต่ว่ามันบ่พอสิได้ขายดอกพี่น้อง มันบ่หลายแหมครับ
บ่ค่อยได้ปลามาหลาย
แม่น บ่ค่อยได้ปลามาหลาย อันนี้ก็ปลาอยู่บ่อ
เพิ่น
อยู่บ่อที่เป็นปลาน้อยยกสะดุ้งขึ้นมานะครับ มันกวนปลาใหญ่เวลาเพิ่นเปิดบ่อตกปลาแหมครับ ไปกวนเพิ่น บัดนี้เพิ่นก็ยกสะดุ้งขึ้นมาเนาะ เพิ่นก็เอาให้ เฮาก็มาเฮ็ดส้มปลาน้อยละ เพิ่นจักสิไปเฮ็ดหยังกินเนาะ เพิ่นเฮ็ดบ่เป็น เฮาก็มาเฮ็ดแนวที่เฮาเฮ็ดได้ละ มาแปรรูปพี่น้อง เอา เนี่ยบักหำเจ้าซิมเด้อบาดนี้ คันจางยังเติมเกลือ
เดี๋ยว
ข่อยว่าบ่จางแล้ว ข่อยว่าบ่จางแน่นอน อันนี้กุ้งนี่ คั้นตอนนี้บ่ได้เด้พี่น้อง ให้เพิ่นคั้นก่อน ให้แม่บักหำคั้นประมาณจัก 15-20 นาที เฮาจั่งใส่กุ้งเด้อพี่น้อง คันใส่ตอนนี้เละเด้
จ้ะ เฮาคั้นปลาก่อน
จ้ะ ย้านกุ้งบ่เป็นหัวเป็นหาง ย้านเละเบิดนะครับ ให้เพิ่นคั้นปลาให้แหลกๆ ให้ดีๆ นวดให้เข้าน้ำเข้าตอนก่อนเด้อพี่น้อง เอาบาดนี้ให้แม่หำคั้นซะก่อน
เด็กๆ สีแดงๆ นี่เขาบ่ฮู้ชื่อว่ามันปลาขาวอีหยัง
อันนี้บ่
แม่นค่ะ
บ่แม่นปลาสวยนกเขาบ่แม่หำ
แม่นอยู่บ่
แม่น ปลาสวยน้อย
แต่ว่าเนื้อเพิ่นแดงดีๆ
แม่น
นิ่มๆ
ปลาสวยน้อย ปลาขาวมน ปลาขาวนา
มันมีหลายปลาขาวเลยค่ะ
มีหลายชนิด เพราะว่ายกสะดุ้งขึ้นมาเนาะพี่น้อง จักสิถืกปลาหยังแน่ล่ะ
แม่นค่ะ มันบ่แม่นปลาขาวแนวเดียว
ครับ โอ้ย แขนอันตันครับ เวลาคั้นให้คั้นแข็งๆ จังซี่ได้พี่น้อง ให้แขนอันตันเลย คั้นประมาณ 15 นาที
ตัวงาม
แล้วก็จั่งใส่ปุกถิ่มไว้เนาะพี่น้อง ค่ะ จักประมาณ 3 มื้อเนาะจั่งมาแปลง
จ้ะ 3 มื้อเขาจะมาแปลง
แต่ว่าเบิ่งอากาศก่อนเด้อ อากาศช่วงนี้มันหนาว มันเย็นเนาะ คันบ่ 3 ก็ 4 เดี๋ยวเปิดลองซิมเบิ่งก่อนเด้อ จั่งแปลงว่าคันหาเพิ่นออกรสส้มแน่ เฮาจั่งแปลง
3 มื้อเฮาส่งมาซิมเบิ่ง
เพราะว่าอากาศมันอยากเย็นแน่ช่วงนี้เนาะ แล้วนวดแม่หำนวด งวดที่แล้วครึ่งกิโล เอ้ย เฮ็ดโลหนึ่ง
โลหนึ่ง
เนี่ยบักหำกินเบิดผู้เดียว 3 ขีด สมควรนวดอยู่ดอกเจ้า
แซ่บเนาะ เฮาปรุงมาตัวนี้ก็หอมแล้วเด้ค่ะพี่น้อง หอมๆ นี่นวดไปนวดมานี่หอมแล้วเด้บัดนี้
คันแม่นกินเลยเพิ่นเอิ้นปลาส้มเนาะ
จ้ะ
คันเอาไปแปลงเพิ่นเอิ้นส้มปลาน้อย ส้มปลาจ่อมเด้พี่น้อง
คันถ้ามันเป็นส้มแล้วก็เป็นส้ม
แต่ว่าปลาอยากตัวใหญ่หน่อยหนึ่ง ก็บ่ใหญ่ดอกครับ ส่ำเห็นบ่ ส่ำอีนิ้วชี้นี่ล่ะ ปลาตัวบ่ใหญ่ได้เทียบเบิ่ง เนี่ยตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเบิ่งนิ้วเบิ่งนั่นเนี่ยนะ ปลาตัวบ่ใหญ่ดอกครับ แต่ว่าหั่นเฮ็ดส้มปลาน้อยลางเทื่อก็อยากกินตัวใหญ่ๆจักหน่อยนะ มันได้มาจังซี่เนาะพี่น้องก็เลยเฮ็ดตัวจังซี่ละ10 นาทีผ่านไปเอาแม่งหำข่อยเอากุ้งใส่เลยเด้
จ้ะใส่เลยจ้ะ
นี่กุ้งนะครับกุ้งสดๆเลย ครับให้แม่งหำนวดใส่กัน น้ำจังแดงยิ่งครึ่งไหมพี่น้อง ครับนวดอีกจัก5 นาทีเด้อพี่น้อง สูตรนี้รับประกันแซ่บเด้อพี่น้องบ่คาว รับประกันแซ่บรับประกันเป็นพร้อม เพราะว่าเฮ็ดกินดูล่ะครับ เฮ็ดกินดูเมื่อก่อนยายเราอยู่แล้วก็เฮ็ดให้กินเนาะบัดนี้ ก็เฮ็ดนำเลาล่ะเราพาเฮ็ดเฮ็ดแต่โดนล่ะพี่น้องเฮ็ดตั้งแต่โดนล่ะอีพ่ออีแม่ก็พาเฮ็ดยายเราก็พาเฮ็ดนี่แหละครับ
ถ้าเป็นส้มในกุ้งเฮาก็สิโตแดงอองตอง
แม่นแดงอองตองน้ำก็แดงเด้
น้ำก็แดงปลาก็
ออกแดงๆดำๆแน่ล่ะ
<laughs> ล้างดีบ่ค่อยดำปานใดดอกมันนวลค่ะ
แม่นบ่
แม่น
โอ้เป็นตาแซ่บเลย เอาคำเขาใหญ่มาตุ้ยจักบาทในเพียงเท่านี้
คำโตพุ่นนี่
เจ้าติดตูดกะละมังไปไสตูดไปพี่น้องเขาเบิ่งนำในเปียง
ดึงไว้แดงนำ
นวดดีๆบีบบีบบีบ
ก็ใส่แห้งแล้วเพิ่นก็เลย
ตายบัดนี้ละกล้ามขึ้นแม่บักหำบัดนี้
กะละมังก็ขยับตามนำ
กะติพาเฮ็ดแต่ปลาแดกกับส้มปลาข่อยปลาเจ้าแท้มานะแม่บักหำว่าเอ้ย อย่าหาทำเด้แม่หำ
พี่น้องก็แซ่บได้
เอาบาดนี้ให้แม่หำคั่นก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวเอาใส่กระปุก
ครับผม
เอารวมๆนวดได้ก็ประมาณ15นาทีเนาะแม่หำเนาะ
จ้า15นาทีแล้วจ้ะ
นวดปลาไป10นาทีนวดกุ้งไปอีก5นาที15นาทีเอาลงกระปุกบาดนี้
อันนี้ก็ได้เวลาเอาลงกระปุกไว้
เดี๋ยวตอดไปจังซี่ เออเนี่ย
พี่น้องเขาเห็นนำไป
เนี่ย มาถอดพี่น้องเขาถ่ายอยู่
โอ้ตรงงาม
แขนอันตันบ่
แขนอันตันแล้วค่ะนี่
นี่แหละครับให้เป็นแขนอันตันจังซี่ล่ะ
หอมเด้
นี่ล่ะปั้นให้เหนียวเลยล่ะนี่แหละครับให้แขนอันตันจังซี่ล่ะ
ปั่นได้เลยค่ะ
เอาลงมา กดแน่นๆแม่ครับ ครับกดแน่นๆให้เนื้อเป็นแดงๆย่ำเป็นแล้ว
โอ้ย
กดแน่นๆเฮ็ดกลางคืนเนาะพี่น้อง เลิกงานมากกับคำ
ก็สิเฮ็ดแล้วก็ใส่เวลาอยู่ค่ะพี่น้องเป็นมืด
เต็มพอดี
เราจะฝ่าอยากชิมนะพ่อฮัม
ไว้น้ำลายเฮียอยู่เด้เท่านี้
เห็นในป่าสวอส่งอยากชิมนี่ล่ะ
อ้าวก็อยากอยู่เด้เนาะเพิ่นก็หิวข้าวบ่กินข้าวแลงอยู่
นี่โอ้กระปุกหนึ่งพอดีเลยค่ะ
ครับได้กระปุกหนึ่งพอดีเลย
ปิดฝาไว้บัดทีนี้ เด้อ
หอมครับ นี่แหละพี่น้อง อันนี้บ่คันเป็นเด้อครับเด้อ จักหน่อยเป็นนะอีกประมาณจัก 3-4 มื้อเนาะ คันบ่สามก็สี่เด้อครับ เดี๋ยวสิมาแปลงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มาห้ามฟ้ากระปุก
เอ้า จะเป็นผู้ถือปุกมาจะไปถิ่มใส่อีก โอ้ยหนอ ครับ นี่ล่ะ งามๆ เลยพี่น้อง อ่ะ อีก 3 ถึง 4 มื้อเด้อพี่น้อง เพราะว่าอากาศเย็นคอนโทรลบ่ได้นะพี่น้อง 3 มื้อ 3 มื้อผมน่าสิแปลงเด้อพี่น้อง ให้แม่หำแปลงเด้อ
ปิดฝา
แล้วมื้อที่สี่ ไว้ก่อนค่ะ ถิ่มไว้อีกคืนหนึ่งจั่งสิกินได้
จะมา
ปิดฝา ปิดฝา
จะมาเบิ่งกันอีกตอนเฮาเปิดฝามาแปลง
โอ้ กดดีแท้
เห็นบ่ ให้ลมเข้าเลยค่ะ ต้องปิดสนิทๆ
ห่อไว้ปานทองคำ
แม่น หอมเลยค่ะ
ครับ สำหรับคลิปนี้คลิปเฮ็ดส้มปลาน้อย ส้มปลาจ่อมเนาะพี่น้องเนาะ คันได้มาก็เฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งจั่งซี้ล่ะ
แต่บ่ทันได้เป็นเลยค่ะ ต้องถ่าอีก
พุ้นละ ถ้าเบิ่งเดี๋ยวบาดเป็นเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ
นี่แหละครับ ก็ได้หยังมา ได้หยังเฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ยครับ พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยครับเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับ
ถ้าถูกใจคลิปกะซอยติดตามเบิ่งคลิปรับชมกันเบิ่งว่าต่อไปพ่อหำกับแม่หำก็สิเฮ็ดหยังให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ อันนี้ก็มาถ่าเบิ่ง EP 2 เลยค่ะพี่น้อง ตอนเฮาเปิดแปลงเนาะพ่อหำเนาะ ตอนนี้ก็บ่ทันได้เป็นเทื่อ
มื้อใดล่ะบาด
อีกจัก 3-4 มื้อค่ะ
โอ้ 3-4 มื้อเนาะ
แม่นจ้า
แซ่บบ่ล่ะ
โอ้ย รับประกัน
โอ้ย เอาแม่หำรับประกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวมาสวัสดีครับผม หากินข้าวแลงก่อน สวัสดีครับ